น้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ก็ขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระมหาพิสิทธิ์ ท่านพระครูศรีปิยวนาภิรมย์ท่านพระอาจารย์หมอ คณะวิทยากร พระเถรานุเถระมัชฌิมะนวกะตลอดถึงสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ขอเช็คเสียงหน่อย เป็นยังไงเห็นยางออกไปหลายคนแล้ว <laughs> ปวดขาบ่ปวดหรอกเนาะปวดบ่ ปวดแต่อดเอา <laughs> เมื่อนี้เตรียมเก้าอี้ไว้150ตัวตรงนี้เก้าอี้ของอบต.ด้านหลังที่ญาติโยมนั่ง ก็ด้านหน้าก็มีญาติโยมที่นั่งกับพื้นนะก็ เห็นมากระย่านปวดแข้งปวดขา อ้าววัดป่าหนองคูยกมือ 1 2 3 4 5 6 7อยู่ข้างหลัง ดีๆสาธุสาธุหลวงปู่เป็นไหนบุหลวงปู่อ่ะ ดีขึ้นแล้วเนาะ โอ้คิดฮอดคิดถึงหลวงปู่ตลอด สวดมนต์ภาวนายามเช้ายามแลงก็นึกถึง อยากให้เพิ่นได้สวงได้เศร้า ถูกหวานถูกยาจะได้กลับมาเป็นลมโพลมไส้เป็นที่พึ่งของพวกเขาอีก อ้าววัดศูนย์ปฏิบัติธรรมสถาบันสติปัฏฐานสี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้เต็มรถตู้พอดีเนาะ อ้าววัดป่านาโพ เพิ่มอู้มารถตู้ รถบัสใหญ่โอ้มารถตู้รถบัสใหญ่อ้าวเมื่อลงวันนี้หลวงพ่อเคนบ่สำบายแม่นบ่ล่ะ โอ้เนาะให้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าเด้อจะได้มา เป็นวิทยากรมาเป็น ลมโพลมไส้ นำกันนะ เอาต่อไปพระธาตุอินแปลง พระธาตุอินแปลงโอ้ครั้งที่แล้วอาตมาก็ไป คันบ่มามื้อนี้มื้ออื่นสิไปหา <laughs> มื้ออื่นสิไปหาว่าเอ๊ะมื้อนั้นว่าสิมาคือบ่มา อ้าวต่อไปวัดธรรมวัชราจารย์สวนธรรมสวนธรรม โอ้สวนธรรมเดี๋ยววัน8 ค่ำหน้าเนาะเดี๋ยวอาตมาก็จะไปคือกัน โอ้หลายท่านเลยจ้ะ วัดเทพารมณ์เจ้าภาพเด ยกขึ้นเบื้องเจ้าภาพวัดเทพารมณ์ โอ้ อยู่คนละจุดละจุดโอ้สาธุสาธุ ก็คอยบริการพี่น้องเขาเด้อ ดีแล้วถือว่า ทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมศีลอุโบสถคณะผู้ปฏิบัติธรรมมา พวกเราก็ดีอกดีใจ สิ่งใดก็ตามถ้าขาดตกบกพร่อง ขอให้บอกนะบอกอาตมาก็ได้หรือว่าบอกญาติโยม เจ้าภาพทุกคนจะได้ปรับปรุงให้ นะจะได้เฮ็ดให้ถูกใจของเราเพราะหยังเพราะว่าเราจะได้หายกังวล จะได้บ่กังวลเวลาปฏิบัติธรรม ที่นี่ ในหัวข้อของวัดเทพารมณ์ได้นี่ ญาติโยมอ่านเห็นบ่หนุนทั้งหลังนู้นไป ถ้าอ่านไม่เห็นว่าตามอาตมาเด้อ อปฺปสฺสุตายัง ปุริโส พริวทฺโทว ชีรติ มังสานิ ตัสสะ วัฏทันติ ปัญญา ตัสสะ นวัฏติ ผู้สดับน้อยนี้ ย่อมแก่ไป เหมือนวัวแก่ อ้วนแต่เนื้อ แต่ปัญญาไม่เจริญ อ้าวคราวนี้เรามีโจทย์ข้อนี้ขึ้นมา โยม คนไหนไม่อยากแก่ยกมือ ใครบ่อยากแก่ ใครบ่อยากเฒ่า ยกมือ คนที่ไม่ยกสาธุขอให้เฒ่าก็นี่เด้อ คนที่ไม่อยากแก่ ต้องฟังเยอะๆต้องฟังหลายๆภาษิตนี้บอกแล้ว ผู้สดับน้อยย่อมแก่ไป แม่นไผฟังน้อยคนนั้นเฒ่าแท้ เฒ่าก็นี่ไปอีก เฒ่าก็นี่ไปอีก เพราะอะไรเพราะว่าภาษิตบอกว่าผู้สดับน้อยนี้ย่อมแก่ไป ถ้าเราฟังเยอะๆเราจะไม่แก่ บ่แม่นแก่ธรรมดาโยมพ่อโยมแม่อ้วนพร้อม ทั้งเฒ่าทั้งอ้วน <laughs> ทั้งเฒ่าทั้งอ้วนเนาะเบาหวานนั่นแหละแม่นบ่เอา ถ้าฟังน้อยนี่ต้อง แก่ไปยังไม่พอยังอ้วนอีก อ้วนแต่เนื้อแต่ปัญญาไม่เจริญโยมพ่อโยมแม่เคยสังเกตไหม ในวันหนึ่งตื่นเช้ามาเนี่ยเราได้ฟังได้คิด ได้เห็น ได้ลิ้มรสต่างๆได้สัมผัส คือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ว่าอันใดทำงานหลายกว่าหมู่ ตื่นขึ้นมาเนี่ยอันใดทำงานหลายกว่าหมู่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ โยมแม่คนไหนว่าตายกมือ ตื่นขึ้นมาปุ๊บตาเห็นเลย เอามือลง ใครตื่นขึ้นมาได้ฟังเลย ยกมือใครว่าอันนี้ฟังหลายกว่าหมู่ตื่นขึ้นมาได้ฟังได้ฟังเสียง อ้าวใครว่าตื่นขึ้นมาแล้วได้รับรสได้รับกลิ่น บ่มีเนาะ ใครตื่นขึ้นมาแล้วได้สัมผัส ได้สัมผัสได้ถูกต้องอะไรต่างๆก็เรียกว่าเป็นกายสัมผัสบ้างจิตสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย ในอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าตื่นขึ้นมาได้คิดเลย ตื่นขึ้นมาได้คิดเลยอ้าวมือลง ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในภาษิตนี้ ไปคัดเลือกเอาการฟังมา ไปคัดเอาการฟังมา ตื่นขึ้นมาผู้บางคนก็ได้ฟังเสียงนั่นได้ฟังเสียงนี่ แต่ว่ายกเว้นอย่างหนึ่งก็คือผู้หูบ่ดี โยมที่หูบ่ดี <laughs> ตื่นขึ้นมาก็บ่ได้ฟังเสียง แม่นบ่แม่ยายอ่อน <laughs> แม่ยายอ่อน เพราะว่าหูบ่ดีตื่นมาก็คือว่าบ่ได้ยินหยังล่ะ เพราะฉะนั้นคนบอกว่าคนเราเนี่ย มีสัมผัสต่างๆเกิดขึ้นมาแต่ละคนบ่คือกัน ในแต่ละมื้อ ในแต่ละมื้อแต่ละเว้นเกิดขึ้นมาบ่คือกัน ผู้บางคนก็ได้ยินได้เห็นหลายกว่าฟัง ผู้บางคนก็ได้ฟังหลายกว่าเห็น บางคนก็ได้กินต่างๆเกิดขึ้นมาบ่คือกันในแต่ละมื้อเพราะหยัง บางคนได้ยินแต่ไม่ไปจดจ่อไม่ไปปรุงแต่งในสิ่งที่เห็น เมื่อเห็นแล้วก็สักว่าแต่ว่าเห็นก็คือผ่านไปเลย เหมือนเราเดินสวนทาง คนยางสวนทางกันมาเนี่ยล่ะ ยางสวนทางกันไปแล้ว มีคนมาถามว่าคนวังหันเสียสีหยัง เฮาเห็นอยู่แต่ว่าเฮาก็จำบ่ได้ว่าเป็นเสียสีหยัง เห็นเฉยๆไม่ได้สัมผัสไม่ได้คิดไม่ได้ปรุงแต่ง สิ่งเหล่านั้นเขาว่ามันก็ผ่านไป การฟังคือกันเพิ่นบอกว่าการสดับน้อยในที่นี้นี่ จริงๆแล้วโดยส่วนตัวอาตมาก็ยังคบคิดปัญหาข้อนี้ยังบ่ออกปานใดดอก ว่าคนฟังน้อยเนี่ย ที่บอกว่าย่อมแก่ไปเนี่ยมันแก่ไปไส ฟังน้อยๆเนี่ยมันแก่ไปทางไหน แก่ไปหาโลภโกรธหลงติหรือแก่ไปหาความทุกข์ความยากหรือจังใด ฟังน้อย แล้วบางคนบอกว่าก็ดีคือกันล่ะได้ฟังน้อยๆมันจังบ่ทุกข์หลาย คนฟังหลายๆบางคนเนี่ยก็ทุกข์หลายคือกัน ได้ฟังได้รู้ได้เห็นต่างๆก็ทุกข์แห่งทุกข์หลายพวกบางคนก็ได้ อาตมาได้หัวข้อนี้มาตั้งแต่มือท่านพระอาจารย์หมอเพิ่นให้หัวข้อนี้มาอาตมาก็พยายามคิด ว่าจะได้ฟังหลวงพ่อเพิ่นบรรยายจังไดน้อ เพิ่นจะคบคิดปัญหาข้อนี้จังไดอาตมาก็พยายามค้นหาคือกัน สดับน้อยย่อมแก่ไปเหมือนวัวแก่ คือไปเปรียบงัวซั่นเด้ งัวแก่ อ้วนแต่เนื้อแต่ปัญญาไม่เจริญ โอ้งัวบางตัวนี่ฮู้จักแท้ๆเด้ งัวแก่ คันงัวอ่อนเด้งัวน้อยเด้เป็นจังได แสดงมา งัวน้อยนี่ งัวน้อยฟังหลายเด้เลยบ่แก่ <laughs> เลยบ่ ยังสับสนนะอาตมาก็สับสนคือกัน จริงๆอยากให้พระอาจารย์เพิ่นได้เอาลึกๆสักน้อยล่ะอาตมาก็อยากฟังอยู่ นะเหมือนวัวแก่อ้วนแต่เนื้อแต่ปัญญาไม่เจริญ แต่ถ้าตรงกันข้ามผู้สดับมาก ย่อมไม่แก่ถึงจะไหน จริงๆเหมือนวัวแก่เนี่ยวัวแก่อ้วนแต่เนื้อ คันคือบอกว่าเหมือนหมูอ้วนเหมือนหมูแก่ อ้วนแต่เนื้อแต่ปัญญาไม่เจริญคือบ่วางสั้นคือบ่ว่าคือหมูเนาะ หมูมันยังอ้วนก็งัวได้เหมือนบ่ล่ะ อันนี้ก็เป็นพุทธพจน์เป็น คาถาที่มาจากขุททกนิกายธรรมบท จริงๆอันนี้ก็อยากฟังท่านหลวงพ่อพระครูศรี พระครูศรีปิยวนาภิรมย์นี่เพิ่นเปรียญธรรม6ประโยคเนาะ เพิ่นก็เรียกว่าเพิ่นก็อธิบายอยู่ว่างหันอาตมาก็พยายามนั่งฟัง ก็เลยว่าข้อนี้ถ้าแม่นจังใด ก็อยากได้คำตอบอยู่ดอกได้โดยส่วนตัวแล้วก็ บ่ค่อยเข้าใจปานใด คือกันกับโยมบ่อยากก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดก็อยากจะรู้อยากจะเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็ เดี๋ยวมีภิกษุณีนี่ ตามที่มองดูภิกษุณีเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิว่าจังใดเด้อ ต่อไปจ่อจากอาตมานี่เพราะว่างวดที่แล้ววันที่พระธาตุอินแปงอ่ะ ภิกษุณีเพิ่นเว้าอาตมาเข้าใจแล้วได้ว่าเข้าใจเปรียบเทียบ เข้าใจเปรียบเทียบว่าอีหยังเพิ่นที่ว่าตกน้ำไป7คน8คนอีหยังที่เพิ่นเปรียบเทียบของเพิ่นมื้อนั้นอาตมาก็ เนี่ยแหละถ้าได้ฟังเยอะๆเราก็จะเข้าใจ อาตมาเสียว่าญาติโยมที่ฟังถึง14ครั้งแล้ว14ปีมาแล้วแล้วก็ในพรรษานี้ก็ครั้งที่5ก็ยังดีใจนำอยู่ว่าโอ้โยมทุกท่านเพิ่นมาฟังธรรมะแต่ละครั้งแต่ละ ทั้งแต่ละพรรษาเนี่ยโอ้ก็ถือว่าเป็นบุญเหมือนกัน เราไม่ได้ไปศึกษาในพระไตรปิฎกเองแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านคัดออกมา คัดเอาภาษิตออกมาที่มาให้โยมได้ศึกษา ถือว่าตรงนี้เป็นบุญกุศลของพวกเรา ดังนั้นในส่วนตัวของอาตมาแล้วอาตมาก็ ยังไม่กระจ่างเท่าไหร่นะแล้วก็อยากจะศึกษาต่อไปอีกในส่วนของโยมโยมก็ ฟังภิกษุณีแล้วก็จะฟังสรุปจากหลวงพ่อ ทางฝั่งนู้นฟังขวามือหลวงพ่อพระพุทธรูปทางฝั่งพุ่น เดี๋ยวเห็นอยู่หลวงพ่อพระครูศรีก็ได้เรามาบังพระพุทธรูป นะครับเอาตอนนี้ในส่วนของอาตมาก็คือในฐานะเป็นเจ้าภาพเนาะก็ขออภัยเด้อตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่อง ในครั้งต่อๆไปก็จะแก้ไขให้ดีมากขึ้นไปกว่านี้แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ คณะพิทยากรคณะพระเถรานุเถระทุกทุกรูปที่เดินทางมาวัดเทพารมณ์ก็ขอเจริญพรขอบคุณญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ให้ความสำคัญกับวัดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แล้วก็เดินทางมา ร่วมฟังธรรมเสวนาธรรม ได้มาเห็นได้มาดูวัดเทพารมณ์ซึ่งเป็นวัดใหม่ๆนะอาตมาก็ขอเจริญพรขอบคุณขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งสถิตอยู่ในวัดวาอารามแห่งนี้จงมาปกปักรักษาคุ้มครองขอให้ญาติให้โยมทุกๆคนทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเทอญ